ไม่รู้เอาอะไรมาซ่อม อยู่บ้านก็ทำงานบ้านให้ดีเข้าใจไหมล่ะ วันนี้จะพาไปเล่น
ซูเปอร์โนวา
รู้ไหม เฮ้ยอย่าลืมไอ้ประแจไอ้นี่ ประแจเลื่อนกับคีมล็อก
ทำไมต้องมีประแจเลื่อน
เอาไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนอี โลแดงพี่แม่ใส่นี่
ไม่ใช่จะได้มีการเลื่อน
ไอสัตว์ แล้วเนี่ยพ่อจะ เอยอยากล้างรถสักหน่อยรอบเดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวล้างให้ก็ได้ตอนเย็นๆน่ะ
เออตอนเย็นค่อยทำนะใช่กลับมาก่อน
ครับ
มันโคตรใสว่ะ
พอดีเอารถไปถอดเปลี่ยนอะไรด้วย
เออ มันโคตรใสว่ะ เอออย่างนี้แค่มองเห็นนะ
กลับมาแล้วครับ ลูกบังเกิดเกล้า
ที่ดี
ลูกที่ดี
ของพ่อครู
ของพ่อภูที่ชั่ว ชั่วแบบ <laughs> ชั่ว
ก็แบบไหนที่พ่อว่า
ชั่วนิดเอย อะไรนะเลวนิดนิดเอย
ไม่ใช่มันมีคำพ่อลืมแล้วมันคล้องจองกัน
ไม่ใช่ ชั่วแบบเอยชั่วสมบูรณ์แบบ
ไม่รู้อะไรมั่วแล้ว
เรื่องที่ผ่านมาขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัย
อย่าถือสาผมเลยผม
ผมเป็นคนดีแล้ว
เป็นคนดีแล้ว
ผมจะเชื่อฟังอะไรมึงก็ว่าไปที ทำตามกฎมึงก็ว่าไป
ผมจะเชื่อฟังเคารพกฎหมาย
จนกว่าพ่อจะตายก็ว่าไปสิ
จนกว่าจะ พ่อจะ
ตาย อีกไม่นานนะโลก
จนกว่าพ่อจะสิ้นลมหายใจ
ไม่ต้องมาเพาะขนาดนั้นไอ้สัสมึงไม่ใช่คนดี
<coughs> เอาพูดผู้ดีไหมกว่าจะ
มึงเป็นคนเจ้าถุง
ตราบลมหายใจสุดท้ายของพ่อลูกจะขอเป็นคน
ดี
คนดี จะเลิก ดูดกัญชา
อืม
และยาบ้า
อืม
พร้อมกับ ยาม้าทั้งหลายแหล่
เชื่อฟังอะไรก็ว่าไป
แต่ว่าขอใช้ไอ้ดมทินเนอร์แทน <laughs> กับ 3K ก็พอ
บ้าละบ้าละ
ครับ
ไม่ใช่ละ ทินเนอร์เป็นของพ่อมาแย่งได้ไหมล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวพี่แม็กก็เข้ามาดูดิ
สภาพ ครับ
พี่แม็กเป็นเพื่อนเฟซเธออยู่นี่
ใช่พี่แม็กแหละ เนี่ยเฟซเธอแล้วพูดเพราะ
เฟซมึงอ่ะ
เพราะอะไรถึงพูด เออ เพราะว่านะ
ก็เสียบกุญแจปิดรถไว้เดี๋ยวมันก็ล็อก มันเคยเป็นแล้ว พอเราปิดประตูแล้วมันล็อก กุญแจติดในรถเนี่ย เคยเป็นเนี่ยคันนี้เนี่ย
อันไหน
เนี่ยหลงเสียบกุญแจติดไว้อย่างเงี้ยแล้วรถคันนี้ปิดประตู
ค้างไว้เหรอ
ค้างไว้คันนี้อยู่ดีมันปิดล็อกเลยตับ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 ชิบหายเลยกูได้ไปตามช่างเลย
ชิป
เสียไปตั้ง500
อืม คือหน่อยแค่
เพราะฉะนั้นอย่าหลงลืมกุญแจไว้ในรถมันล็อกเอง
อย่าหลงลืมบ่ หลงนี่แปลว่าไอ อันนั้นไหม
หลงงมงาย
หลงงมงาย
มันมีเพลงอยู่
เรื่องไร้สาระ นึกว่าฝันที่แท้มันคือ
เฮ้ย ไม่ลายชัดไหวสัตว์ พี่แม็กเห็นไม่ได้เลยนี่พี่แม็กอยากได้แบบนี้
เนี่ยเดี๋ยวจะไปแทงให้วันนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวแทงพ่อก่อน
เฮ้ยเอาปืนเอาหมึกไปด้วยนะหมึกหมึกหมึก
ครับ
ไม่ลายชัดไอ้สัตว์
อืมเออ
เอาไม่ดูของแท้ไหม
อืม
เฮ้ยของแท้เจ้าของที่เอ้ยของแท้เว้ยสัตว์กูนึกว่าสติ๊กเกอร์
อืมเออ
เอ้ยของแท้จริงป่ะ ของแท้ ไม่ถ้าสติ๊กเกอร์มันจะหลุดแล้วนะ แล้วก็ตีนนั่นจะไหนดิ
เดี๋ยวจะเอา บอกว่าไงฮะฮะ
เอามาขึ้นรถจ้าเสร็จหรือยังเนี่ย
เอาไหนมีคัตเตอร์มาให้หนูหน่อย
ไอ้ที่เมื่อวานนี้
เดี๋ยว
ผูกครับ
เอ้าถ้าไม่อันนั้นบอก
ฮะ
ไอ้ล้อหลังรั่วนะยางรั่วนะ
ล้อหลังไหน
ยางแตก
ล้อหลังคันไหน
เนี่ย
ก็ไปเปลี่ยนคันนั้นก็ยังหวะ
อ๋อ
มันเท่ากันวงล้อมันเท่ากันเนี่ย
เอาไว้นะมา ไอ้
ดมอีกแล้วไอ้สัสดมเนี่ยของกู
อืม ของกูดมเป็นของกู
แล้วพ่อไปไว้ไหน
นั่นหนูบอกแล้ว อย่า
แล้วหนูได้หรอถือมา
อย่าเอาไปจูไก่ ถ้าหนูรู้ว่ามีทินเดอร์แล้วพ่อ จอบดูรถ
ไม่ใช่หนูได้หรอถืออะไรเนี่ยไอ้ผ้าคลุมอยู่
ทำอะไรลูก ฮะ อืม
ตัวหนูเห็นมาใช่หรอไม่คลุมนะ ก็เห็นอยู่ดี
อืม โอ้ย
ของเร็วยังมองเห็นเลยซ่อนยังไงก็
เอาชั่วแบบชั่วนิดๆเออเออเออเย็นหำ หำยังไงอยู่ ใครก็น่ารัก
เดี๋ยวจะเปลี่ยน ไม่ถอยรถ รถมันผูกไปแล้วไอ้ช้าหลาย
พ่อลองขี่หรือยังคะนะ
คันไหน
ไอ้รถคันนั้นแหละ
ขี่แล้วขี่กับพี่แม็กซ์
เป็นไง
มันไม่ติดแล้ว
ฮะ
ไม่ติดแล้ว
เน่าแล้วบ่
เข้าแล้วเพราะว่าไม่ได้ขี่นาน
เอ้า
หนูลองไปสตาร์ทดูอันนี้
เดี๋ยวหนูไปเช็คให้ตอนอันนี้ก็เน่าเหมือนกันนะ
มันไม่ได้ขี่นานแล้วเหมือนกัน
พอดีแหละหนูจะไปเอา คาบูมา
เพราะพี่แม็กไม่อยู่เป็นเดือนน่ะ
ครับ มัน ลูก54อยู่เนี่ย
อะไรลูกอะไรอ่ะ
เอาลูกคาบูที่ทำไปทั้งชุด
งูเลยไปสั่งเพิ่มมันน่ะนะ บักอ้วนก็เลยเอาเงินพ่อแพงน่ะนะ
ไอ้ทั้งชุดคาร์ดทั้งชุดอะไรนะ ทั้งโอ
ก็จะท้ายเข้าได้นี่ เข้ามาแค่นี้
ครับ
ไม่เลิกหรอก
พอดีแหละเป็นถ่ายรูปคู่ สีเหมือนกันแต่นี้จะเอามาใส่โลมาใส่อันนี้
ไม่แล้วค่อยเอานี้ปลูกเราต้องเอาไปลงดินด้วยนี่
ครับ
ไปเปลี่ยน หนูอย่าลืมไอ้ทีครีมเลื่อน ปัจจัยได้แต่ครีมล็อกนะบอกมีเครื่อง
แต่ว่ามอไซค์ไปล้างอยู่นู่นก็ได้เลยนะล้างอยู่บ้านพี่แม่ก็ได้อยู่นะ
เอาเครื่องปั๊มเครื่องฉีด
อยู่นั่นยังมี
อยู่นั่นที่ว่ามันเป็น นั่นน่ะพี่แม็กยืมไปล้างฟอร์ดนะพอดีแต่ไปล้างอยู่นู่นเลย ฉีด
ฮักที่เจ้าให้มาหามันมีค่าสำหรับตัวอ้าย รู้จักไหมเปิ้ลปทุมราช
อ๋อ
อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน
นี่ก็เพลงดังของมันน่ะใส่วาสีบอถิ่นกันใช่ไหม
อ้ายมีแค่เพียง
ใช่แบบนี้ป่ะ
อันนั้นมันบักกล้องไว้ไล่หนูเลยล่ะบักกล้องอ่ะ
ฟังไว้ คล้ายๆกันเลย บอกว่ามันมีอีกอยู่เพลงคิงฮิตมัน
อ้ายมีแค่เพียงเจียมตัวก่อนทูลหัวสิมาพัวพัน
ดูหลังให้พอได้พอจะไปรถ
ครับ ไปเอาขึ้น
เดี๋ยวถอยรถเข้ามา
โปรดอย่ามาทิ่มความฝัน ที่อ้ายเลยนะ ขายครับ โนวา ลูก53ราคา 20,000เอกสารพร้อมโอน เอาก็เอา ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา พอใจซื้อก็ซื้อ พอใจขายก็ขาย ชีวิตคนละแบบ ผมไม่แคร์แล้ว ถ้าหวังดีก็ขอบคุณนะครับ สงสารคนแก่เขาดูแลเรา เสร็จยัง เสร็จแล้ว เดิมๆ เพิ่มเติมนิดนึง
ย้ายไปนี้จะได้เห็นพวกเราเอาผูกมอเตอร์ไซค์ ของหนูพอแล้วแหละ ให้พ่อบ้างไว้